อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างของงานกีตาร์ไฟฟ้านะครับ Strat Stratocaster นะครับทำการเปลี่ยน fret ต้นคอ fret ต้นคอสึกเสียหายค่อนข้างหนักนะครับจากการเล่น การสึกเสียหายของ fret ในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะทำการ set up ปรับแต่งได้ค่า action ที่ไม่ค่อยดีนะครับ เนื่องจากมันไป buzz หรือมันไปกระแทก fret ที่บนบริเวณช่วงต้นคอนะครับ ปัญหาเกิดที่ช่วงบริเวณต้นคอ เพราะเราใช้งานหนักนะครับบริเวณต้นคอเราทำการรื้อ fret ช่วงต้นคอออกทำการเปลี่ยน fret สี่ชิ้น ห้า ชิ้นนี่เปลี่ยนได้สบายมากนะครับ หลังจากการเปลี่ยนเก็บขอบเก็บข้าง fret recrown fret ให้เรียบร้อย ใส่อุปกรณ์กลับเข้าไปทุกอย่างนะครับ อย่าง nut ตัวนี้นี่ตัวนี้จะเป็นกีตาร์ nut นะครับกีตาร์ nut ก็ถูกทำการรื้อออกเพื่อทำการปรับแต่งใหม่ เดี๋ยวใส่กลับเข้าไปแล้วก็ set up ให้ได้ค่าที่ดีที่สุดของกีตาร์ขึ้นมานะครับกีตาร์ก็จะเล่นสบายมากกว่าเดิมเลยนะครับ